รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
มาแล้วครับพี่น้องโชค
แบบ
เลขที่
ดี
ใจจดใจจ่อนะครับ
ออก
โชคดี
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหาหนึ่งสองออกไปแล้วครับ มีหา มีหนึ่งมีสอง
ออกไปแล้วหนึ่งสอง
แล้วมันก็บอก
หนึ่งสองออกไปแล้วครับ
สองออกไปแล้ว
หนึ่งสองไปแล้วครับหนึ่งสองไป
สี่ศูนย์
ปีนี้
แล้ว
นะคะ ต่อไป
พักเขาต้องใช้พักทองคำพูดนะครับ
จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวจำนวนสองครั้ง
เนี่ย พูดอะอิสราเอลพูดอะเนี่ย
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสี่หมื่นบาทค่ะ
สุดยอดเลยว่าอาจารย์ชาติไหมเออ
สาธุเด้อมาพี่น้อง
ทองคำหมดเลยเนาะ
หวยแล้วเด้อพี่น้องหาหนึ่งสองออกไปแล้วเลขหน้า
ตัวหน้าสามตัวหลังล่างบน
เนี่ยพักทองคำผมเนี่ยเออ
พอแล้วสามตัวหลังละบ้านี่
โชเฟอร์เขียนไหม
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วจะจำได้มาหกศูนย์
เออ ออกศูนย์หกเนาะ
ออกศูนย์
ซื้อบ่พ่อมือเนี่ย
รอบหลักคือกันรอบหลักซื้อหกศูนย์ออก ออกศูนย์หก
ศูนย์หกคือกัน
ซื้อศูนย์หกออกหกศูนย์
สองที่สามสามสองที่สี่สองสองสองสามสี่เก้าสาม
พอกันใช้รุ่น มีหากับแปด
อ่า
บอขอหาอย่างเดียวหากับเจ็ด
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
พอท่านออก
เออ
อ่ะสามตัวหลังครับพี่น้องครับ มาต้องซองแน่เดี๋ยวจังมวน อืม เสียเสียเท่าได้กับบอยอีนี่ได้กันได้ได้ลุ้นแน่นี่
ลอตเตอรี่มันบ่นี้
อ่า
เฮ้ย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 หก
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แปดแปด
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
เบิ่งรู้มาครับบอกเบิ่งซื้อเลข
สามศูนย์แปด
ฮะ
สามศูนย์แปด
ไม่ มันเอาที่ได้กลางมาได้จีน่ะ
แปดสาม
คือบ่สามศูนย์เก่าวะ
เจ้าก็อย่าเว้า
ฟังอีกครั้งนะคะ
แหมให้เว้าดังๆให้อย่างนี้น้ำกันหมดเด้อเด้อเจ็ดเนาะอ่ามีแต่สี่มีแต่สี่มีแต่เก้ามีแต่เก้ามีแต่หนึ่งมีแต่เก้าจบแล้วครับพี่สามตัวหน้าจบเลยเด้อ
เสียนุ่นเน้นแปดค่ะ
เออ
หลังได้ปะเนี่ย
พี่น้อง
เออ
แปดหนึ่งแปดสามสามหนึ่งแปดโอ้ยแม่
สามหนึ่งแปดโอ้
โอ
เอาศูนย์ยืม้ศูนย์ยืมศูนย์ได้บ่
ย ปาดหาชุดแปดสามแปดโอ
โอ้
้
โอ้
ย
ยอย่าอย่าติดเดียว
ม
โอี
สาม
มาเบิ้ง้มาเบิ้ง
ปาดสวย
มาเบิ้งมาเบิ้งตรงนี้แหละเบิ้งตรงนี้แหละก็
สวย
เกือบแม่เสียนุ่นซุยแม่
สวยแหมปาด สามหนึ่งแปดกับหาศูนย์แปดใช่นุ่น
บออย่าตีนเดียวนี่แม่ เดี๋ยวเบิ้งนะแม่ลูกพี่
ใช่
เอาพอแล้วมันก็มาลุ้นกับพี่น้อง
พอแล้วถือเลยเฮ้ย พอแล้วถือเลย
ได้พ่อได้อันนี้คือเจ็ดเด้ออันนี้คือห้าเด้ออันนี้เจ็ดคือห้าของพ่อมีสามเด้อ
เจ็ด จบข่าว
อ่ะอันนี้เลขสามนะพ่อของพ่อเลขสี่เด้อ
โอ้จบข่าว
จบเนาะ
รางวัลหลัก
มาลองเบิ้งยังไง
หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ปาดเสียนุ่นคือ
สามศูนย์แปด
ครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ห้าศูนย์แปดเนี่ยมีแปด
สามศูนย์แปดไหม
จ้ะ
แต่ว่ายืมยืมเพิ่นแน่ยืมเพิ่นแน่ยืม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 เพิ่น
สามหนึ่งแปดไหม
ยืมยืมเพิ่น
ป๊า
ยืมศูนย์เก้า
สามแปดหนึ่ง
เลขจะได้ก็มีศูนย์เหรอมือนี่
พอศูนย์ทดสอบแล้ว
อืม
ครับเถีย
ศูนย์กับศูนย์เก้าแหละ
ว้า
ใช่
บักเด้อนั่งเด้อ
เด้อดังเด้อเลยเด้อออกมาแม่ศูนย์เก่า
โอ้เปียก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 อุ้ย
เออมันจะถือหรอกว่าที่หากระยามันดอก
เอ้า
นั่งเทเดียวตัว
มา หมุน
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ยังเหลืออีกสองโถเหลืออีกได้สองโถอีกเด้เออ
เลขที่ออก
สามหนึ่งแปด
ฟังฟัง ฟัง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 
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แม่
เจ็ดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
สามศูนย์
นะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลข
มีศูนย์ตลอดเลยไหม
โอ้ยเกียรติดอกไม่จะแปด
เจ็ด
เจ็ดทุน
โอ้ย
ลูกละรุ่นแล้วล่ะ
โอ้ยหลุนแล้วเว้ย
เจ็ดทุนหนึ่ง
มีแต่ศูนย์มาเลยไหม
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไป
นี่แต่ศูนย์ครับพี่น้อง
ศูนย์เลย
ครบแล้วสองครั้ง
เผลอๆพี่ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ต่อไปจะทำการ
เจ็ดศูนย์สามพี่น้อง
ศูนย์
ออกรางวัลเลขท้ายสอง
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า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 
ตัวหนึ่งครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
วันนี้สองตัวล่าง
โอ้ย
ศูนย์เก้า
อุ้ยใจว่าวิวคือก็จะถึงเลขแท้เฮ้ยกัน
โอ้ย โอ้ย
มาบุมูกับจ้าละเพื่อนเลย
ถ้าออกหกหาอีกซะเนาะ
เอาเจ็ดหาซะไป
เออ
เออเจ็ด
ตัวที่ซื้อน้ำกัน
เจ็ดห้าซะเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์
มาเจ็ดมา เจ็ดมา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เจ็ดมา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ออกคู่เถอะวะ
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
มาพี่น้องมา พ่อแหลมว่ายังไงพ่อแหลม
ผู้อำนวยการ
เอาแล้วมาได้ยัง
นะกำลังหาอยู่กำลังหาคุยอยู่
พ่อแหลมว่ายังไง
การสำนักงานสอบสวนและนิติการ
โอ้ยไม่จิ้มเชียว
โอ้ยหยิบเชียว
ชนะชุ่มช่วง และผู้ที่ยืนประจำหลักหลักสิบนะ
โอ้ยหลุดคักเด้อ
บ่หลายเด้มันมีเงินซื้อมีมีสองใบเท่านี้
คะ คุณสุธาสินี
โอ้
ศรีมานศักดิ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายและระเบียบว่าด้วยการพัสดุภาครัฐ
เจ้าหกเก่าไว้ก่อนนะ ศูนย์เก้า
และกรมบัญชีกลางค่ะ
โอ้
ศูนย์เก้า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มา
เอาเอา
ผมมุกกระจาเท่านั้นละ ชิวๆวันนี้เล่นชิวๆห้าสิบคูณห้าสิบ
โอ้ไปชื่อเด้อแต่จะไปส่องพัดลมเอง
มาแล้วมาแล้วกุ้ง
อย่าปากซื่อๆให้เขาประกาศให้ฟังน้ำกันนี่สิแม่ซื่อๆเด้อประกาศซื่อๆเด้อ
เฮ้ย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 เห็นเหล็กศูนย์เห็นเหล็กหาเจ็ดเฮ้ย
รางวัลเลขท้ายสองตัว
อย่าปาก
งวดวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ห้าแปด
ห้า
คือบอกหาเจ็ด
ห้าแปดเตี้ยทั้งห้าทั้งแปด
บนุษย์แต่ชีบตีแต่หมา
ปาดเบิ่งดู
คือบอกหาเจ็ดวะ
แปดห้ามีบ่เนี่ย
ป๊าดหาเจ็ดฉันมา
แปดหนึ่งห้าสองแปดแปดแปด
ฉันอัดหาเจ็ดมาเนี่ย
หาเจ็ดเจ็ดหาเขาเลย
หนึ่งแปดแปดแปด
อืม
เลขที่ออก
ป๊าดหาเจ็ดเจ็ดหาก่อนไหม
ห้าแปดฝันเห็นป่าไหม
หาเจ็ดเจ็ดหาไหม
ปากกระแปด
แปดเจ็ดแปด
ป้า
ตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลข
ป๊อดสุยคักซ่านดังเลย
สุยแบบซ่านดังเลยไหมหาเจ็ดไหนบ่เลื่อนเลยไหม
ท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัล
ป๊าดขนลุก
ซึ่งมีเงินรางวัลหกล้านบาท
หาเจ็ดหาสามกระบอเนาะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
หาแปด บ่ถือเลยซื้อหาสาม
ใจจริงเว้ย
บาทค่ะ
ถึกบ่ถึกบ่
ถึก
ถึกจักบาทร้อยหนึ่ง
คอยบอกแล้วว่าหาแปดมีหามีแปด
ป้าดหาสามกระสือ
ปลาเจ้าไปยังคือบ่ซื้อปลา
ก็ซื้อแต่แปดนี่ที่น่ะมันบ่มีน่ะไปซื้อว่าหันไหนแม่นี่แม่นี่แม่
เครื่องนี้เร็วกว่า เครื่องข่อยเร็วกว่า
เออเออกระซังเออ
อย่าอย่าปากอย่าปากซื่อๆอย่าปาก ฟังนี่ละฟังน้ำกันเรื่อยๆ
เออเอาเอาเครื่องเจ้า
บ่แม่นเครื่องข่อยมันเร็วกว่า
เออ
เออเอาเครื่องเจ้าเข้าไปเอา
รีบไปไหนได้บ่
บ่
ออกเลยเลยบ่เมื่อย
บอกเลย
เอาเอาออกซะเอา
แล้วตอนนี้
มีแล้ว
เอาเอาออกเอา
เมื่อยออกเลยเลยบ่
ปาดเลขข่อยซุยบักคักเลยแหมห้าเจ็ด
ห้าแปด
งานเพื่อให้กรรมการได้
ข่อยว่าแล้ว
เออเออ
เลข
เออเออเออ
ข่อยซื้อรถเลขรถไม่ใช่รถนะแหม่
เออเอามาฟังแม่บ้านี่ มาเสียบขึ้น
ข้างบนแปดหาอีก
ปาด
เจ้าหน้าที่จะหมุน
เจ็ดห้าห้าเจ็ดข่อยอุ้ย
โอ้ยเอาเอานี่ก็ได้ดอก
ว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยก
โอ้ยอย่าเฝ้านั่งถ่ายอีกนาสองนาที
อีกโดนอีกโดน
ขึ้นช่องลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับ
ตอนเห็น
ปาดหาเจ็ด
จับมือแน่พี่จับมือแน่
และให้ลูกบอล
ปลาไหม
จับป่าจับมือป่าครับป่า
ห้าเจ็ดกระบอกเนาะเล
ทั้งหมดแล้ว
ป่าหาแปดพี่ป่ามีหามีแปด
ห้าเจ็ดห้าสามกระบอกเนาะ
ใส่ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธาน
ห้าเจ็ดก็จบแล้ว
ห้าเจ็ดก็จบเลยเด้ห้าเจ็ดเขาได้บักหลายเลยเด้
กรรมการ หกลูกแล้ว
ที่แรกว่ามันหาสามแล้วผมบ่เห็นท่านได้เห็นหัวมันไง
ขออาดหาเจ็ดเจ็ดหา กับหาสามสามหาเท่านั้นได้ไปซื้อ
ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก
หาสามกับสีแดง
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
หวยดีดีเนาะ
มีกลุ่มถึงไรประเทศนั่นแสนแปด
ได้เป็นแสนหมดแล้วเนาะ
แลนออกไปที่ซิบบอก
ไปแล้วเนาะ
ป้า
กับบ่เมื่อยมันนี่
ด
ฮะ
แลนออกไปที่ซิบบอกกับบ่เมื่อย
ห้าแปด
น้ำมาไปกินรถมื้อไหนแม่นบ่
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วมื้อนี้
ปีท่าน
อีกโดนเติบอยู่
อีกโดนเติบ
การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการ
เอา
แปดน่ะคือป๋าอยู่แล้วเมีย
ปวดแล้วพี่น้อง โอ้ยมีแต่คนถือเลขพี่น้องเอ้ย
อันยะเลย
เออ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 
กุ้งกุ้งเฮ็ดนะเฮ็ดอะไรยกยกมือ
พี่กุ้งลอตเตอรี่พี่กุ้งนี่มาหาแปด
หมื่นนะคะคุณชาญชัย
บอพี่หาสาม
ชัยนรงค์โลกา ประธานบริษัทสการิกิซีซีจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
หล่มละลายเลย
มือเศร้าถือเบิดกลุ่มเลยพันกว่าคน
ผู้ใด
ถ้าคนเสือของก่อย
แม่นบ่ห้าแปด
หาแปดตัวเดียวนี่
อืม
แม่นเขาถ่ายคลิปนี้ญี่ปุ่นคนเม่นอยู่ว่าแปด
แม่ดอ
ได้มาใช้ห้าแปด
แปดก็มา
ได้มาใช้
เลขประจำหลักหมื่นนะคะ
มัก มักซื่อๆนี่
อืม คอยมากหาเจ็ดแม่งเอ้ย
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
มักหา มักแปดรูดหารูดแปดได้เงินยังวะ
ค่ะ
มาครับพี่น้องมา
ได้แก่กรรมการหมายเลขห้า
หาแดกดากมึงเอ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
้ยหาเจ็ดมาสั่น
ผู้แทนจากกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการส่วนสร้างสรรค์นวัตกรรม และขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง
อีแต้มเดียวเตี๋ย
แค่นี้ไหม
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
คันนี้นี้ไกลๆก็บ่เนาะ
ฝัน
คุณวรุษวิกรมโร
ชีคอเถอะ
หาแปดมัน
จนานันท์จะเป็น
บ่ต้องสุยินดี
ตีบ่เป็น
ผู้ยกคัน
ก่อน
บ่จับ
ยกเปิด
เนาะ
ปลาได้ไหมหาแปดได้ไหม
ช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่บ่หันเนี่ย
ก็คือสั่นผม
กุ้งถือกหลายได้อน่ะ
แล้วถึงไร
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบ
ไอ้ยักษ์แสนถูก
เออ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 
เรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าปากอย่าปาก
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อย่าปากอย่าปาก
มาแล้วมาแล้ว
ซื่อๆเด้อเอาจุดเจ้าจุดเจ้าจะไปจับจอปนะจุด
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้ลูกบอลครบแล้ว ต่อไป
มาแล้วพอ
เจ้าหน้าที่จะหมุนฝาตลับ
มาแล้วพอ
เงียบมึงอย่าห่วงเด้อฝ่า
ทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออก
ฮะ
ยืนอยู่นี่ไปติดอยู่
รางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
เออ
ค่อยถึกแล้วถึกอีก
ถึกแล้วผู้หนึ่ง
อย่าปากดังเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
ฟังฟังฟัง
งวดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568
วินาทีหยุดโลก
อู้อู้
เลขที่ออก
เจ็ดยังเจ็ดยัง
อย่าปาก
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก
ว้าว
ศูนย์
สี่หก
หกสี่หกถึงอีกโตดจ้ะพี่
หกสี่หก
ถึงอีกโตดจ้ะหกสี่หก
หก สี่หก
หกสี่หกหกสี่หก
แม่งพูดอ่ะ
ปาด
หกสี่หก
สามตัวตรงบ่
หกสี่หกหกสี่หกหกสี่หก
สามตัวตรงบ่
แม
สามตัวตรงอ่า
่
ไปเบิ่งนู่นไปเบิ่งนู่นไปเบิ่งนู่น
อ่า สามตัวตรงตรง
ไปเบิ่งดู
เดี๋ยวครับ เดี๋ยววายุบนอยู่พี่คือเดียว
ใส่
หกสี่หกอ่ะ
ฮะ
เมื่อคืนน้องมาซื้อ
ซื้อลูกศิษย์โอ้ขอยว่าขอยว่าสิขออยู่นั่งบ่ให้ขอยว่าสิขออยู่ขอย
มันจะถือทามตัวตรงปะเนี่ย
ได้อยู่ค่ะแต่บ่ได้หลาย
โอ
ขอยว่าสิขออยู่นั่งสิลูกศิษย์นั่นพอเอกร้อยหนึ่งนั่น
้ หกสี่หก
ป้า
พระเอกอ่ะ
แมนเพราะว่ามาดูหน่อยไม่ให้ดูหรอกนั่งมา
คือสามตัวเลย
แม่สัน
อ่าปวดยกมือใส่หัวเลย
ได้เป็นหมื่นได้เลยเนาะได้เป็นหมื่นเนาะอ้าว
เอา เดี๋ยวครับนี่ฝากพี่น้อง
ได้ตรงเนาะ
หก
ครับนี่แหละถึงจะ
หกสี่หก
สี่หก
ผู้มันเอาอุ้งยิงให้โชค
แม่ ซื้อติดไว้ได้สู
อุ้งอิงให้โชคอีกแล้ว
จังหวะอย่างหกสี่หก
ปาด
เป็นไหนพ่อเจ้า
บอบอ
เป็นไหน
คอยอันคอยหันสิขอเบิ่งน้ำนางอยู่ไหนนางขอเงินน้ำพอเอกหันเออเออ
ที่ที่เจ้าอันคอน่ะ
มามามาขอดูไม่ให้ดูนั่งว่ะ
เออ
ปาดแม่สันหกสี่หก
ไปไปไปหาหลวดพุ่น
เอาเอาเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยหาแดกดัก
เอาถ่ายคลิปต่อพอ
โอ้ยเมื่อยละเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพ่อพ่อพอกันไหมครับสวัสดีครับ